ไป
ก็
เดี๋ยวก็ไลน์หากัน
ธรรมดาเราจะอยู่กันพร้อมหน้าไงพี่
สุริยาถูกทำร้าย
ไง
พร้อมด้วยเจ้าหล่น มาล้มลงณต่อหน้าเบญจวรรณ
เนี่ย
โอ้ย
เออ
โอ้ยเจ็บปวดโอ้ยเจ็บปวด
พี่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 วิ่งมาพี่ไปวิ่งมา
โอ้ย
พี่
พี่วิ่งมาเออเบญจวรรณแป๊บนึงผู้ชายมาถึงบ้านอีบ้า
ไม่ ก็
โอ้ย
พี่เคย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยล้มตรงนี้ดีกว่า
มึงไม่ดูพระเอกเรา
จะอ้วกจะอ้วก
เบน
จ๋า
ผลักผลักออกมาก่อนเร็วเลยผลักออกมาเลยอีลุกมาเบนลุกมา
ผักผักนะ
โอ้
เอาเอา
นี่ขนาดสลบมือยังคว้าเลย
เอา
เป็นไงบ้างมันเป็นไงบ้างโอ้ยเจ็บปวดโอ้ยเจ็บปวด
อะไรวะ
โอ้ ยมีชาตายยังวะ
โอ้
อะไรนะ
ยกูยังไม่ตายว่ะ
โอ้ยอยู่ที่ไหนวะ
โอ้ยไม่รู้ว่ะ
โอ้ยมีใครบ้างวะเนี่ย
โอ้ยผู้หญิงอยู่กับหมาว่ะ
เบน
จ๋า
มีหมาเหรอ
ก็ไม่มีนะจ๊ะ
เออ
ก็มีแต่พี่นั่นแหละ
โอ้ยสวยไหมวะ
โอ้ยสวยคนเหี้ยคน
เบน
จ๋า
ขายแล้วเชี่ยขึ้นบ้าน
ไหน
ไอ้ไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูแทงซ้ำเลยไอ้สัสให้ตาย
โอ้
ใจเย็นๆพี่
ยไหวแล้วช่วยด้วยจะตายแล้วโอ้
เบน
ย
เบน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 ใจเย็นๆใจเย็นพี่อาบน้ำร้อนมาก่อน
จ้ะ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย ชิบหายโวยวายไม่หยุด
แล้วจะทำยังไงล่ะจ๊ะพี่
เบนเบน ใจเย็นๆนะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปดูเขาก่อนเดี๋ยวพี่ไปดูไอ้ชุดไอ้ไอ้โอ้ย
ได้ ได้เลยจ้ะฉันรออยู่นี่นะ
โอ้ ย
ผู้ชายจ๋า ฉันมาช่วยแล้วจ้า
ไอ้คนนี้ใส่ชุดสีอะไรไอ้
ฉัน ฉันใส่สีแดงจ้า
โอ้ยใหญ่ละเอียดเลย
โอ้ยใหญ่แล้วสุริยาหนอ
เบน
จ๋า
กูไม่ถูกชะตากับตีนมาแล้ว
ทำไม
อ่ะมึงทำไมถามทำไมกูโดนต้นตีนเมื่อกี้ เบน
จ้ะ
หนูเข้าไปดู
ให้หนูเข้าไปเลยใช่ไหม
แต่หนูไปดูไอ้ฝั่งขวาก่อน
ฝั่งขวา
เออลองเข้าไปดู
ไปไปฝั่งขวานะจ๊ะ
เออ
โอ้
เออ พี่ชายจ๊ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไอ้มาโดนตัวนะ
อีเพนอีเพนมันเหี้ยอะไรวะ อะไรเป็นตะวัน มึงเข้าไปทำไม
ก็ไปดูไง
อีเหี้ยตุ๊ดมีหนวด
นี่
เบน
โอ้ยเหี้ยกูเป็นทอม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปดูไอ้คนนั้นก่อน
เอ
ได้จ้ะได้จ้ะ
อไม่ไหวแล้วไม่เคยช่วยเลย
พ่อคุณบุญเหลือเจ้าขาอีฉันช่วยก่อนเจ้าค่ะฉันใส่ชุดสีแดง
โอ้ยเหี้ย
ตาย
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากฉันต้องไปสวรรค์แล้ว
เนี่ย เป็นเข้ามาช่วยมึงลองดูสิมึงลองดูสิ
โอ้
มันจะถีบหน้ามึงไหม
ย โอ้ย
เออ คุณ ผู้ชายจ๊ะ เป็น อย่างไรบ้างจ๊ะ
โอ้
เป็น
ยวันนี้ใส่ชุดสีอะไร
เฮ้ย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 อ้าวเฮ้ยเฮียมึงดูก่อน
อะ
มึงดูก่อน
มึงไม่ถามก่อนล่ะ
อะไรไม่ใช่ทำแบบนี้ทำแบบนี้
เกือบไปแล้ว โอ้ดีว่าฟ้าทัน
ถามสิ
นะ
แต่ชุดสีอะไรเนี่ยคนเนี้ย
คุณ
โอ้
โอ้
ยสีฟ้าว่ะ
ฮะ
สีเดียวกับมึง
คนจริง
เลย
สวยๆไม่ใช่เหี้ยที่พี่บอกใช่ไหม
ไม่ใช่เสื้อใส่แดง
โอ้ย โอ้ยมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้จ้ะ
จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยค่อยยังชั่ว
ชีวิตจริงเขาเลยนะเนี่ย
กี้กันเข้าไปแหมพี่จ๋า
โอ้ย ทางที่ดีเข้าใกล้กูสกปรก
เฮ้ยพี่ชาติเล่นแบบโง่ดีขอร้องล่ะ
อะไรยังไง
เออก็เล่นแบบไอ้ไอ้หยกกับโง่อ่ะมันก็ต้องกอดไงหุยเหงื่อเต็มเลย
ยังตามกูมาอีก
อ้าวเร็วๆ
โอ้ย
นี่ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
โอ้ยเหม็นไปหมดเลย
กูใส่น้ำหอม
ที่ที่เชื่อใจพ่อ
ใส่น้ำหอมที่พะโล้ส ฉันช่วยแล้ว
พี่ไปห่างๆกันได้ไหมกลิ่นมันโชยมานี่ด้วย
ทำไมอ่ะ เบน
หายใจไม่ออก
จ๊ะ
ให้มันอยู่ไปมันไม่อยู่แล้ว
ให้ แต่เขาไม่ไม่ปล่อยฉันนะพี่ฉันจะไปยังไง
ช่วยเขาไว้หน่อยเดี๋ยว
โอ้ย
ได้เลย
หาอยู่หายาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่อยค่อยๆดีขึ้นแล้วล่ะ
ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
โอ้ย
โอ้บาดเจ็บมา เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมไว้ พอเห็นหน้าคุณ ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วล่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ เห็นหน้าฉันไม่หายเลยเหรอจ๊ะ
ใช่โอ้ยแมวข่วนแค่แมวข่วนโดน
โอ้
แมวควย
ต่อย
แหมเปิดขนาดนี้
โดนยามึงโดนด่า
พี่จ๋า
แหมเปิดขนาดนี้บอกว่าแมวข่วนแหมเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องช่วยอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วนะแต่ตอนนี้ฉันจะได้ช่วยบ้างแล้วล่ะ
ให้ช่วยอะไรอ่ะจ๊ะ
อย่าหวานกันมากนักน้องแป้งวนาลีเขายืนแอบดูอยู่
น้องน้องพี่ จงปราณีพี่หน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแรมไกล อันถ้อยคำพี่นี้สัญญาให้ไว้ หรือเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้องหญิง
น้องรักพี่คำนี้ นายแน่ มิได้เป็นคำแอบแฝงอย่าแกล้งมาหลอกลวงหญิง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม คนหลายแล้วพี่ก็ทิ้ง ทำไมล่อลวงเหมือนลิงเหมือนน้ำหลอกยิ่งใบบอน
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนาน้องมารวมเรียงเคียงนอน
วอนแล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอนเฝ้าวอน
วอนรักฝากจากสองตา
รักของพี่เป็นรักที่จริงใจ
ไกล หรือไกลพี่จะตามไปไขว่คว้า
ฟังถ้อยคำที่พี่ได้พร่ำพรรณนา
โอ้จอมขวัญกัลยากลับมา หนุ่ม อยุธยา
หนุ่มอยุธยาเนี่ยเขาว่าเจ้าชู้ นีโน่เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าจ๊ะ
พี่ไม่เป็นหนึ่งในนั้นแน่
จริงเหรอ
จริง
หนูเกรงว่านาลีอยู่คนเดียวเลยนะ
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนาน้องมารวมเรียงเคียงนอน
วอนแล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอนเฝ้าวอน
วอนรับฝากจากสองตา
รักของพี่เป็นรักที่จริงใจ
ไกล หรือไกลพี่จะตามไปไขว่คว้า
ฟังถ้อยคำที่พี่ได้พัง พันนา
โอ้จอมขวัญ กัลยา กลับมา หนุ่มอยุธยา
เบญจวรรณมอบทั้งกายและใจ
น้องพยายามลดแล้วนะ
อุ้มหน่อยด้วย
น้องพยายามลดแล้ว
ให้กับสุริยา
โอ้สุดยอดเลยนักมวยลุมพินี
แต่สายตาของ